เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนิวจากช่องปีเตอร์ซีอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็กลับมาปกติละ แล้วก็แบบ ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไม ผมไม่ทำคลิป เพราะผมติดเรียนแบบโคตรหนัก จริง ๆ มันไม่ได้เรียนหนักหรอก แต่มันเป็นหนักตรงอะไรรู้ไหมมันหนักที่การบ้านไอ้เหี้ยมันเยอะมากอะไอ้เหี้ยมันแบบ มันเยอะอะผมคิดว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะเป็นนะแบบเรียนออนไลน์แม่งการบ้านโคตรเยอะ แต่ถามว่ากูสนไหม กูจะไปแคร์เหี้ยอะไรล่ะครับ เฮ้ย ก็ วันนี้พี่ก็ พี่ก็คือ พี่จะมาทำเหี้ยอะไรวะ พี่จะมาทำ Q&A นะครับผมสำหรับคลิปที่แล้วเด้อ ก็ นั่นแหละ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไปเลย
Okay.
เอาละครับ มาที่คำถามแรกนะครับผม มาที่คำถามแรกนะ Q&A พี่ชอบคาเมนไรเดอร์ไหม พี่ชอบนะครับ พี่มันไม่ พี่ก็เคยดูตอนเด็กๆนะ ตอนเด็กๆอะ โอเค ไปคำถามต่อไปเลย Q&A พี่อายุเท่าไหร่ พี่สูงเท่าไหร่ พี่หนักเท่าไหร่ เฮ้ยถามเยอะชิบหาย เริ่มกันเลยนะครับผม พี่อายุเท่าไหร่ พี่อายุ14นะครับผม พี่สูงเท่าไหร่ พี่สูงประมาณ175นะครับ ประมาณ175พี่หนักเท่าไหร่ พี่หนักประมาณ60ประมาณ60นะครับ พี่ไม่ได้วัด พี่เกิดวันไหนเดือนไหน พี่เกิดวันที่7กุมภาครับผม พี่เล่น Roblox มานานเท่าไหร่ นานเท่าไหร่หรอ ก็ถามว่านานเท่าไหร่ ตั้งแต่จำความได้พี่ก็เล่นประมาณ ถ้าจะให้นับก็คือประมาณ5ปี
Okay.
ประมาณ5ปีเลย 6ใน Roblox พี่ชอบ map อะไรมากที่สุด แบบชอบที่สุดตั้งแต่เล่นมา พี่ชอบ map อะไรที่สุดหรอ มันก็โห เยอะนะ แต่ถ้าแบบชอบที่สุดตั้งแต่เล่นมานะครับผม Low Slayer เป็น map ที่แบบพี่ชอบที่สุดละ แต่ว่าพี่ไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่า map อะเจ้าของ map เขาไม่อัปเดตอะพี่ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะ map หลายปีแล้ว สเปคคอมพี่อะไร กากครับผมอย่าไปสนใจเลย พี่ยังทำ map อยู่ไหม ถ้าทำ บอกหน่อยว่า map อะไร พี่ก็ทำ map อยู่ พี่ทำเยอะอะ มันไม่เชิงทำ พี่ไม่เชิงทำจริงจังอะพี่แค่ฝึกฝนตัวเองไปในตัวให้มันไม่โง่อะ ครับผม พี่ชอบอนิเมะอะไร แนะนำผมมาได้ เพราะตอนนี้ผมไม่มีอะไรดูเลย ถ้าถามว่าพี่ชอบอะไรหรอ ถ้าถามว่าพี่ชอบอะไรหรอ พี่ว่าพี่อ่ะ ตอนนี้พี่ก็มีอนิเมะดูอยู่เรื่องเดียวก็คือ One Piece นะครับผม จริงๆน้องๆจะแนะนำพี่มาดูก็ได้นะ พี่ก็ดูแค่
Okay.
One Piece อันเดียวนะ10พี่เคยมีความรู้สึกแบบว่าอยากตายไหมแบบอยากตายจริงๆอ่ะไม่ใช่พูดเล่น พี่ก็ เคยนะ มันก็เป็น พี่ว่ามันหลายๆคนมันก็อาจจะเป็นอ่ะแบบว่าแบบ บางทีแบบเราเจอเรื่องอะไรมาแล้วเราท้ออย่างเงี้ยแบบเราเจอเรื่องแบบแซดๆมา แล้วแบบว่า จะระบายกับใครก็ระบายไม่ได้กับเพื่อนแม่งก็ดูแบบบางทีอ่ะ คือบางเรื่องมันก็อยากระบายกับเพื่อนนะ บางทีมันก็อยากระบายกับเพื่อนแต่แบบ แม่งแบบ แม่งแต่แม่งอันเนี้ย คือมันพูดไม่ได้อ่ะมันเหมือนมันพูดกับเพื่อนไม่ได้บางเรื่องอ่ะมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเราอ่ะแล้วเราอยากจะปรึกษาผู้ปกครองก็มันก็ปรึกษาไม่ได้อีกถูกไหม นั่นแหละครับ ก็ตามนี้เลยเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนต่อไปเลยนะ เอาล่ะนะครับก็กลับมากันแล้วนะแล้วเรามาตอบคำถามต่อไปกันเลย คือที่เมื่อกี้ผมต้องตัดคลิปเพราะว่า มีธุระเข้านิดหน่อย นะครับ โอเค มาดู เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมเสียงเกมมันดังไงวะขอเบาเสียงเกมแป๊บ สุดแล้วนี่วะ เดี๋ยวปิดเพลงไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ก็ เรามาดูคำถามต่อไปครับ พี่ดิวทำไมพี่ไม่ลงคลิป ผมก็ติดงานบอกแล้วนะ ติดงานดีกว่าติด นั่นแหละครับ Q&A พี่กินข้าวผัดแมลงสาบอ่ะดูสิอร่อยนะ ได้เดี๋ยวพี่กินเลยคลิปหน้า ทำใจเขาไม่รัก หยอกว่างลงคลิปเล่นเกมกูได้โอเคครับผม ทำใจเขาไม่รัก เจ็บไปทั้งหัวใจ เล่นไหมครับในคอมหน่อยครับก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะแค่มีแผนไว้เฉยๆว่าอยากจะเล่น แต่ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่าเลย ก็ ไปต่อกันเลย โอเคมาคำถามต่อไปนะครับผม Q&A พี่เล่นแมปที่ผมสร้าง หน่อยครับแมปที่มีคำว่า FNF รีวิว ส่งลิงก์มาดีกว่าครับถ้าบอกชื่อพี่มาพี่อาจจะหาไม่เจอส่งลิงก์มานะเดี๋ยวพี่รีวิวให้นะครับผม ยาวจริง <laughs> ยาวจริงนะ2 นาที มาดูคนนี้ ดิวหักอกผู้หญิงกี่คนแล้วน้องรักโอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห คนคิดคำถามอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย ผมไม่เคยหักอกผู้หญิงคนไหนนะครับผมบอกไว้ตรงนี้นะครับมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันทั้งหมดนั่นแหละ ถึงผมจะรู้ตัวนะครับว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ที่หล่อที่สุดในประเทศไทยโนหนึ่งในวงการ Roblox แต่โนหนึ่งทุกวงการเกม ใช่แต่ ผมไม่เคยหักอกใครนะครับบอกไว้นะที่นี้นะ ตามนั้น <coughs> FC ครับ ขอบคุณครับ พี่จะทำ Q&A วันไหนครับ เร็วๆนี้เลยครับผมก็คือคลิปนี้แหละ ใช่ ก็คือวันนี้เป็นวันเสาร์นะ FC ดิวี่ครับผมขอบคุณครับ สู้ๆครับพี่ผมเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันคำถามสุดท้ายเลยคำถามเนี้ยเป็นคำถามสุดท้ายละ มากับคำถามสุดท้ายนะครับผม พี่บินได้ไหม เป็นคำถามที่น่าสนใจพี่ว่าพี่ไปลองบินเลยดีกว่า ก็จบกันไปแล้วเด้อสำหรับ Q&A EP นี้นะครับผมก็พี่ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามพี่มาจนตอนนี้ก็จะครบ 1,700 sub แล้วหรือเปล่าวะใช่ อีก50กว่าคนก็จะครบ 1,700 sub แล้วนะครับพี่ต้องขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะก็ สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าพี่ตัดคลิปนี้ทันนะ พี่ก็จะลงวันนี้นะครับผมแต่ถ้าพี่อีกคลิปนึงนะแต่ถ้าพี่ตัดคลิปไม่ทันก็เดี๋ยวน่าจะไปลงพรุ่งนี้นะครับผมโอเค ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย